หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับของเนี่ยของหวานนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หวานจริง ๆ นะครับ วันนี้นะครับเนี่ย แตงโมนะครับ ผู้ใดมาถวายเฮ้อ
บ่ฮู้คือกันค่ะมาหลายหม่องหลายที่
เฮ้อ สาธุอนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ อยู่บนทิศทางซ้ายทิศทางขวาทิศข้างหน้าทิศข้างหลังก็ขออนุโมทนานะครับนี่ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ แม่ชีก็ <laughs> ไม่ได้รับไว้นะครับ ก็เลยจำไม่ได้นะครับนี่
หลายคนแล้ว
<laughs> โอ้ย จักสิอยู่หมองใดเนี่ยเนาะนะครับ ก็คงจะเหมือนกับมือกล้องนี่นะครับ นานๆมาทีนะครับ <laughs> เด้อนะครับ คนรับคนหนึ่งคนจัดการคนหนึ่งนะครับนี่ ปะโม่พันธุ์ใดเฮ้อนี่เฮ้อ
ก็จะได้กินปลาอยู่แล้ว
พันธุ์หวานกรอบ โอ้ยคู่กันบ่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ <laughs> เด้อนะครับ
บ่บ่คู่ก็ บ่แล้วแล้วแต่ที่เจรจากันเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ถ้าไม่
ใส่จานก็แล้วแล้วแต่จะตกลงกันนะคะ
นะครับ เปลือกขอไว้ให้แก่ไม่ชีนะครับ ส่วนเนื้อดีๆไว้ถวายพระนะครับนี่
แล้วแต่จะตกลงกันนะคะ
<laughs> โอ้ยถึงนิดหน่อยบ่เนาะนี่เนาะ เด้อนะมีเณรน้อยสี่เณรด้วยกันนะครับกำลังน่ารักนะครับ
เจ้านี่มาหอดมานอนตึกลงนี่
<laughs> นิดหน่อยบ่
ลูกเน้นลูกเน้น
เฮ็ดจังได๋ก็เป็นตาฮักเด็กหน่อยแหม
ลูกเน้นลูกเน้น
นะครับกำลังน่ารักนะครับ
อยู่นี่ว่ามันหมองนอน
<laughs> โอ้ยเมื่อยหม้องใดก็สินอนหม้องหั้นตั่วเนาะ
อยู่นี่มันหมองนอนนะลูกเอ้ย
พา หยังก็ ไปไปอยู่พู้นเพิ่นพาตื่นนั่นตีห้านะ มาอยู่วัดเก่าบ่อพาตื่นตีสามครึ่งบาดมันก็เลย
มันจะไปคนละหมองเลยว่าสิ
ได้ยิน ได้ยินแต่อั่นหยังก็มหาพงษ์ว่าพุ่นเพิ่นให้ตื่นตีห้าว่ามันอยู่วัดเราตื่นตีสามครึ่งมันก็คนละแนวแนวกันติล่ะเนาะ เดินซอกแซกซอกแซกมานะครับ ตรงไหนจะหลับได้ก็หลับเลยนะครับนี่
มาอันวางไม่กวาดลงหงายขึ้นเลย
<laughs> โอ้ย นะครับพอพูดขึ้นแล้วตลกเลยนะครับนี่เณรน้อยนะครับ
ตามภาษาเด็ก
เด้อนะครับ ถ้าเป็นกับผมอาตมาภาพเมื่อก่อนไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ <laughs> ถ้าตื่นตีสามครึ่งนี่สงสัย <laughs> คงจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับนี่ อนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของหวานนะครับ แตงโมนะครับ นี่ผู้ใดใครก็ตามเด้อ
เอาแตงโมมาก็
จะอยู่ทางทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องขวาทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องหลังนะขออนุโมทนาเด้อนะครับ ทุกเจ้าภาพนะครับที่ถวายมานะครับ คุณแม่สำนะครับนี่ คุณแม่สำนะครับนี่ พี่สาวของพระอาจารย์พระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ เจ้าเห็นเอียงแล้วนี่
เอามาไอ้น้ำค่ะ น้ำเต้า
น้ำเต้า น้ำเต้าปูปลานะครับนี่ <laughs> <laughs> แต่มันคนละอย่างกันนะครับ น้ำเต้าเหมือนกัน ไปเฮ็ดเมนูหยังล่ะนี่
บ่ฮู้ไม่เที่ยงค่ะ
แม่เทียมที่สั่งบังคับเจ้าเนี่ย นะครับแม่เทียมสั่งบังคับนะครับ ว่าต้องทำให้เสร็จนะครับ ทำไม่เสร็จไม่ให้กลับนะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับ นี่คนสั่งนะครับ เอียงหวานสิตำบักทั่วบ่เนี่ย
บ่ขนม
ฮะ
เพิ่นจะผัดเจ้าค่ะ
ผัดนะครับนี่
ผัดกินเพศนี่ค่ะ
ขอโทษขออภัยไม่ได้บังคับนะ ขอร้องนะครับ ขอร้องว่าถ้า
ด้วยกัน
ทำไม่เสร็จไม่ให้กลับนะครับ <laughs> เจ้าเห็นอย่างนี้เมนูอย่างนี้
อันที่ต้มน้ำซุปเจ้าค่ะ
ต้มน้ำซุปนะครับ ส่วนเนื้อไม่รู้อยู่ไหนนะครับ แต่น้ำซุปอยู่นี่นะครับนี่
เจ้าค่ะ
ภัตตาหารยังก็หึ
มันนี่ผัดพริกแกงเจ้าค่ะ
ผัดพริกแกง
อาหารจานเดียว
อาหารจานเดียว จานเดียวก็ง่ายดีได้อล่ะ
จานเดียว
เพี้ยนเพี้ยนจานเดียวโลดสบาย ถ้าไม่พอก็ไปตักใหม่นะครับนี่ เด้อนะครับ ผัดพริกแกงนะครับ วันนี้มีตรวจสุขภาพนะครับ ช่วงเช้าก็เลยเป็นภัตตาหารเบาๆนะครับ เด้อ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
บ่แม่นปูได้คนเฮ็ดงานคนละหม้อง ปูบ่ได้มาเฮ็ดแถวนี้
ปูอยู่พูนอยู่พระพุทธรูปพูน นะครับ มีงานก่อสร้างอยู่สามที่ด้วยกันนะครับ แต่กระผมมาตามภาพมันแพ้แสงแดดนะครับ <laughs> ก็เลยมาถ่ายแต่แม่ครัวนะครับนี่ ตรงที่แดดร้อนๆนะครับ ให้พระปิยสนนะครับ ทีมงานนะครับไปถ่ายภาพนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นขี้คร้านไปหม้องมันร้อนบ่สิว่าติ นี่นะครับนี่ ใส่น้ำมันเยอะๆนะครับ ทำน้ำมันไม่พอก็ขอกับผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนี่พอจะมีอยู่นะครับนี่ ไปตรวจระบบน้ำหนักเจ้า
บ่มีเดียวค่ะ
<laughs>
แม่บ่ต้องอวยหาหนูบ่มีเดียวค่ะ
มาถ่ายตอนไหนก็พายเจอแต่ตอนกินข้าว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนะครับเนี่ย มาตั้งแต่ดึกๆนู่นนะครับ รถมาถ่ายบ่ได้ไม่พินหรอบ่กินข้าวจักเถื่อจะว่าเราจอยนะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับพูดเล่นเด้อนะครับนี่ อันบังเอิญตัว <laughs> ต้มกระดูกไว้ถวายพระนะครับนี่ น้ำต้มกระดูกนะครับนี่ ผัดพริกแกง
เอาแต่กระดูกนะ
เศร้าหรือบ่เจ็บตา
ยังบ่เศร้าเดียวค่ะ
ใส่แว่นตาบ่ได้เลย
ใส่ใส่ได้อยู่แต่ว่าอันถอดออกมึงอาหารมึงหันมึงเมนูอาหาร
เจ็บตานะครับ เจ็บตานะครับ
มีแต่ผู้ป่วยไม่กลัวกัน ตอนนี้สูง
ไอ้ชีประโยงไข่แน่ละบ่ละมือ
ดีขึ้นแน่นิดหน่อย
ดีขึ้นแหน่จักหน่อยติ
ได้ย่างมั้งกินข้าวได้อยู่เจ้าค่ะมื้อเช้านี้
โอ้ย นะครับมี ที่สุขภาพดีหน่อยก็แผนกถ่ายภาพนะครับ <laughs> บ่ย่องจะของให้เตี้ย ถวายพระนะครับเป็นอาหารจานเดียวนะครับแต่ว่าสามารถ ตักได้หลายครั้งนะครับ <laughs> เด้อนะครับคงต้องพึ่งพากับแตงโมแล้วนะครับวันนี้นะครับเนี่ย เอียงก็เฮ็ดละเอียดให้ได้ยันนี่
เอาใส่พัดนี่แหละเจ้าค่ะ ต้องเก็บอันนี้ออกก่อน
ถ้าสิแล้วนี่ก็ปวดมือหุ่นแล้วนี่
แม่นเจ้าค่ะ
นะครับ
เอาตะไคร้มาล้างมามาห้อนก่อนยายห้อนแล้วจัง
นะครับ ยังรับสมัครอยู่เด้อผู้ใดจะมาช่วยงานที่โรงครัวนะครับนี่
เอาจักถ้วยหนึงนั่นล่ะ